ค่ะชื่อปูเป้นะคะเรียนอยู่ที่ CBC ค่ะตั้งแต่ภาคการเรียนตุลาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วกลับมาที่เมืองไทยค่ะ เรียนค่ะจริงๆหนูเรียนภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ก่อนเข้ามหาลัยประมาณครึ่งปีอะค่ะแล้วก็เรียนเป็นวิชาโทที่มหาลัย4 ปีแต่ว่าก็เรียนนิดๆหน่อยๆอะค่ะเพราะวิชาโทไม่ได้เน้นมากแล้วก็มาเรียนที่ เจเอ็ด ก่อนไปอีก3 เดือนนะคะเป็นคอร์สระดับกลางอะค่ะ ภาษาญี่ปุ่นถ้าพูดถึงการพูดอะค่ะพูดดีขึ้นพูดเก่งขึ้นแต่ว่าเรื่องคันจิก็ยังไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เพราะว่า เราคนไทยอะนะคะมันค่อนข้างจะยากไม่เหมือนกับเพื่อนในห้องที่เป็นคนไต้หวันนะคะก็จะ เขียนคันจิได้เก่งมากทั้งอ่านทั้งเขียนคือทุกอย่างคือโอเคเลยอะค่ะ
อืม
แต่ว่าเรียนที่ญี่ปุ่นจะเข้มข้นกว่าเรียนที่เมืองไทยนะคะคือเหมือนกับว่า เขาเรียนทุกอย่างเลยอะค่ะเรียนตั้งแต่พูดฟังอ่านเขียนแล้วคือวันหนึ่งที่ CBC นี่จะเรียนเยอะมากเรียน 9:40 ถึงบ่ายโมงครึ่งอะค่ะแล้วก็ในวันธรรมดาอาทิตย์หนึ่งจะมี2วันที่เรียนเลิกบ่าย3 โมงครึ่งแล้วก็สำหรับคนไทยจะมีคันจิคลาสอะค่ะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ ดีขึ้นนะคะคือเดือนแรกหนู
เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงแรกๆเป็นยังไง
แบบว่าร้องไห้เลยแล้วก็คุยสกายกับคุณแม่คุณแม่ก็ร้องไห้ทุกวัน คือแบบหนูก็จะกดดันตัวเองว่าเอออยากกลับบ้านเพราะว่าคุยกับเขาเขาก็ร้องไห้ค่ะอยากให้กลับอะไรอย่างนี้ คือจริงๆแล้วคุณแม่ไม่ค่อยอยากให้ไปเรียนเพราะว่า เหงา แต่ตัวหนูเองอยากไปเรียนเพราะว่าหนูชอบภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นโอกาสใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือดีขึ้นคุณแม่ก็ดีขึ้นดีขึ้นประมาณ3 เดือนผ่านมาก็คือดีขึ้นนะคะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตอนที่หนูมาเรียนไปเรียนประมาณ2 เดือนแรกเนี่ยหนูตั้งใจว่า ฉันเรียนแค่6 เดือนฉันก็จะกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เรียนภาษาจบ1 ปีจะไม่ต่อโทจะไม่ต่อเซนมงแล้วเพราะว่า คือเหงาอะค่ะอยากกลับบ้านแต่ว่าพอตอนนี้ถึงจุดหนึ่งแล้วหกเดือนผ่านมาก็เอออยู่ได้แล้วค่ะ
อืม
อยู่ได้เรียนต่อ อาจารย์ประจำชั้นหนูตอนนี้มี2คนก็จะมีท่านหนึ่งจะใจดีมากแล้วก็สนุกสนานแล้วก็พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยคืออาจารย์เคยมาสอนที่เนี่ยค่ะซาซากิเซนเซ
อ๋อ
ค่ะก็จะพูดภาษาไทยได้ส่วนอีกท่านหนึ่งจะค่อนข้างเครียดแบบว่า เขาจะ strict มากจะเคร่งมากค่ะเวลาสอนคือเหมือนกับอารมณ์เราเรียนมัธยมอะค่ะคือห้ามคุยห้ามกระดิกตัวเวลาเขาสอนคือถ้าเกิดว่าคุยกันหรืออะไรเขาจะว่าเลยอะค่ะเขาจะว่าแบบว่าจริงจังอะค่ะ ก็คือทำให้เราตั้งใจเรียนมาก ก็สำหรับส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบท่องเที่ยว คือตั้งแต่ไป 6 เดือนมาเนี่ยไปเที่ยวเยอะมาก ไปฮอกไกโด ไปนิโก้ไปคือไปเยอะมากค่ะ อย่างคนที่จะไปเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ย คือ ฝากนะคะ <laughs> ว่าไปเรียนคือไม่อยากให้เรียนอย่างเดียว คืออย่างเพื่อนบางคนคือไปเรียนไปเรียนจริงๆอะค่ะ แบบไม่ไปไหนเลย คือตอนเช้าไปเรียนเลิกเรียนกลับบ้าน แล้วก็อยู่ roommate กับเพื่อนคนไทยใช่ปะคะ คือถึงแม้ว่าจะเล่นเน็ตเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ค่อยได้มีประสบการณ์นะคะ อย่างอยากให้ไปเที่ยวบ้างไปนู่นไปนี่บ้างตาม season ของเขาอะค่ะว่าอ่ะเขามีชมซากุระนะเขามีเล่นสกีตอนหน้าหนาวเขามีไร่สตรอเบอรี่เขา มีชมดอกไม้เปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเป็นแค่จังหวะเดียวของในรอบ1 ปี คืออยากให้ไป เพื่อที่จะเรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็วัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ <coughs> สำหรับคำเตือนถึงน้องๆที่จะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะอันนี้เป็นประสบการณ์ของตัวเราเองว่าก่อนจะไปจริงๆต้องศึกษาแล้วก็ทบทวน ไตร่ตรองให้ดีก่อนว่าตัวเองอยากเรียนภาษาญี่ปุ่น เพราะว่า ต้องการที่จะไปทำอะไร อย่างเช่นบางท่านอาจจะอยากเรียนเพื่อเอาไปใช้ทำงานในบริษัทญี่ปุ่น หรือบางท่านจะไปต่อมหาลัย หรือว่าต่อเซนมงอย่างเงี้ยค่ะ คือแต่โรงเรียนเขาจะมีวิธีการสอนต่างกันมาก อย่างถ้าบางท่านเนี่ย ฉันอยากพูดอย่างเดียว อยากพูดได้อยากใช้ชีวิตอยากเอาสนุกสนาน ก็ควรเลือกโรงเรียนที่จะเน้นสอน conversation นะคะ อย่างบางโรงเรียนก็คือจะเน้นเป็นบุนโป เน้นไวยากรณ์มาก เน้นคันจิมากอย่างเงี้ย เพื่อที่จะไปสอบเข้ามหาลัยเพื่อนิคิวอะค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวเราไม่อยากเรียน ไม่อยากสอบนิคิวไม่อยากเข้ามหาลัย ถ้าเราไปเรียนโรงเรียนแบบนั้นน่ะ เราก็จะเหนื่อย เพราะว่าวันๆก็จะเรียนแต่ไวยากรณ์ไวยากรณ์ไวยากรณ์ เรียน grammar เรียนคันจิอะค่ะ ก็จะมีเป็นบทสนทนาเนี่ยน้อย จะทำให้ เบื่อค่ะ อย่างตัวเราจริงๆเราอยากเรียนไควะเยอะ อยากเรียน conversation เยอะ แต่ว่าที่เลือก CBC เพราะว่า CBC ก็เป็นเซนมงของตัว business อะค่ะ ตอนแรกกะจะต่อเซนมง business แต่ว่าพอเข้าไปเนี่ยก็จะแบบโหเรียนค่อนข้างเครียดนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเนี้ยจะเน้นสอนสำหรับคนที่จะเข้ามหาลัยหรือว่าเข้าเซนมงอะค่ะ ก็จะเน้นนิคิวเน้นอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก แต่ว่าเราอยากเรียนไควะเราก็จะรู้สึกเบื่อ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งมันผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันทำให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วโรงเรียนนี้สอนดี เพราะว่าพอเต็มไปสอบอย่างเดือนที่แล้วเดือน10 เดือน12ที่ผ่านมาค่ะ ไปสอบซังคิวก็คือไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะคะ อ่านน้อยมากแต่ว่าสอบได้แบบสบายๆเลย เพราะว่าเหมือนกับมันเรียนแล้วเขาสอนมาอัดแน่นมากค่ะ ความมีในหัว ก็แต่อยากให้คิดดีๆก่อนว่าชอบเมืองไหน ชอบสนุกสนานหรือว่าชอบในเมืองชอบแบบเงียบสงบ แล้วก็อยากทำอะไรต่อหลังจากเรียนนะคะ อยากเข้ามหาลัยหรืออยากทำงาน หรือว่าอยากใช้ชีวิตเฉยๆค่ะ